น้องหนิงหนิงอยู่ม ห้า เป็นดาวโรงเรียน สวย เก่ง เรียนดี บ้านรวย แต่น้องเขาทำได้ยังไงน่ะหรอ
หากความรัก ที่ศรัทธา เปรียบเสมือนแค่เข้ามา ผ่านไป ดังฤ
อ้าวลืมเอาลายขาวมาลายทองก็ได้
จดจำไว้ เพื่อลาจาก เมื่อวันนั้นถึงเวลา เธอ
เนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ แถว
อย่าเพิ่งฮิวนะ
นี่นี่ คุณจ้า
แต่ไม่เคยมีเลยสัก ทาง ที่จะหยุดให้เธอ ไม่ไป อ่อนวอนไปกับสายล
เอ้าวิ่งใหม่ จบละ
ช่วยพัดเธอคืนย้อนมา ก่อน ให้เธออยู่ตรงนี้ ต่อ
การปั้นไว้การปั้นไว้
อยู่มาหาผมแล้วอะ
ก็โทษได้ที
เกี่ยวที่อะไรกู
ไอทีบอมไก่
ไม่ใช่ไม่ได้บอม ไม่ได้บอมก็เฮียแล้ว
ไว้ เฮ้ยนี่ไงเฮียต้อมเฮียต้อมเดี๋ยวกูทุบแม่งก่อนอุ้ยเย็น โอ้โหโดนแช่ว่ะ
แกให้เนี่ยเล่นเลย
ไว้ มันไปไหนแล้ววะ
อี คิววิ่งเข้าบ้านอีกแล้ว
เฮียต้อมมันไปไหนแล้ว โอ้ยเกล แวะหน่อยโว้ย <laughs> เย้ยแวะหน่อยโว้ยโว้ยไอ้เหี้ยให้กูแจกใบปลิวมะ โอ้แม่งดีบัฟเหี้ยอะไร
วิ่งตั้งแต่หน้าวง
เอ้าทำไมกูตายอ่ะ
ยันบ้าน
ไว้คิวยิงหลังฟรีป่ะวะ
ไม่มีอีคิวตายอีคิวตาย
โดนอะไรวะเฮียเมื่อกี้งง ไม่เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้งง สัตว์
ล็อกไว้ครับ เอ็ม เค ล็อกไว้
อ่าหมัดหมัดคู่เหรอ หมัดคู่เหรอโอ้ย
ช่วยพัดเธอคืนย้อนมา ก่อน ให้เธออยู่ตรงนี้ ต่อ
กูดีเลย์มากเลยว่ะไอ้เหี้ย เซ็งชีพหาย
ยอสวย
โอ้ยสะท้อน
เว้ยเฮียก็ว่าเฮียทีแม่ไม่ช่วยกูเลยไอ้สัตว์
กูดีเลย์ไอ้สัส เฮ้ยเสี่ยเดี๋ยวนี้
เว้ย
เดี๋ยวนี้เข้าไอ้นี่มาแล้วไอ้นี่เหรอ
อะไรอ่ะ
ดอกดอกไม้หายเหรอทำไมดอกไม้ผมหายวะ
ก็ทีทีไปกดไอ้กล่องรับกล่องว่า
มึงออกตลาดเงินไม่ใช่เหรอ
โว้ยเอ้ยเซ็งเลยไอ้สัส
ทีไปกดรับกล่องเปล่ารับดอกเปล่า
เกียร์มันหายแบบหายอ่ะน่าจะออกตลาดเงินเมื่อกี้มั้ง
อ๋อก็ไม่ได้ส่งต่ออีกใช่ไหม
อืมลืมมาดิ
เรียบร้อยอย่างนั้นนะ โทษใครไม่ได้นะครับคุณ
สหายกูไม่มาสักทีไอ้สัตว์
กูหมดอีก
มาละ
ต่ออีกอะ ผมก็งงจริงนะกดช็อกกำจัดอะ
โอ้ยข้างนอกเฮีย
ให้พวกนั้นผมรอแดง
โอ้สะท้อนอีก ไปกระหยอดีกว่าหยออยู่ไหนเนี่ย
เกียร์ตอนนี้ดีเลย์ประมาณห้าวิอ่ะไอ้สัส
เออแดงอยู่แป๊บนึงแดงอยู่ไป
ผมรู้ว่าทำไมดีเลยอะ เพราะคนไทยเราเอยเพราะเพราะว่าเขาไปร้องเพลงจีนนะดิ
รอนอกรอนอก เอ็ดเย็น
เออ
เอามาเพื่อนเพื่อน
เฮียแม่งร้องเพลงกินเยียงหางยานผมไอ้สัส
<laughs>
หยอพินนะสวย หยอไปตามกูมา
ไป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 
มึงยิงมึงยิงเลยนะกูพินแล้ว
ปิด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  ปิดยิงเลยยิงเลย
เออสวย ปล่อยมีโง่ ไอ้ต้อมไอ้ต้อม สวย
ยิงอยู่ยิงอยู่สวย
เฮียต้อมไม่ได้กดยาแน่เลย
สำคัญใดๆและไม่เคยความ ถ้ากูโดนลบลูกแก้วปะเนี่ย
อ๋อ
เซตใหม่เซตใหม่เพื่อน
ผมขอบอมหมอบ้างนะ
เอาเลย
โดนชาเย็น
พวกมันไม่แดงมั้งเวลาเนี้ย
ใช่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 
ต้องบกต้องบกต้องบก
โดนลบแดง
ชาเย็นชาเย็น ชาเย็นไม่แดง โดนลบแดง เฮ้ยเกือบ
โอ้โหสะท้อน
อ่าอีคิวอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวเกิดฮะ โอ้ยเหี้ยเกิดผิดฝั่งไอ้ ฆ่าไอ้บีไอ้พินก่อน
มันตีป้อนกันอยู่
วาร์ป วาร์ป
หมอยิงทะลุออกไปไหนเนี่ย
ผมวาร์ป วาร์ปเข้ามาบ้านเขาสุดยอด
โอ้เดี๋ยวกำลังมาวง
มึงจะให้กูวาร์ปทุกวันไม่ได้นะ ไอเกมเฮีย
มันปั้นมันเยอะเลยเพื่อน
สองตัว
เอาไปไหนหมดวะเนี่ย
เอาแดงก่อนแป๊บนึง
เฮียอยู่ไหนวะ
ใส่อยู่เนี่ย หลังจากที่มึงเสียชีพไป โอ้ยแม่งไม่แตก เดี๋ยว
ไอ้มิโกะไอ้เหี้ย
ประเทศมึงไปไหนวะเนี่ยกูตีกับเอสเย็นอยู่เพื่อน
กูอยู่วงเนี่ยอยู่วงเนี่ย ไปไปพิษไปพิษไปพิษ
พีทีอ่ะตายแล้ว
สวยสวยแตกแตก กูโดนมาเยอะมิโกะน่ะกูโดนมาเยอะ
บ้าไอ้ฮัน มาคูณกูเฉยยอมไหม
ไปไปไปกูไม่วิ่งกูไม่วิ่ง
ตามมา เดี๋ยวนำให้เสียตามมาเลย
ยิงชายเย็นอยู่
มันอยู่บ้านเต็มเลย
ใช่ใช่ยิงยิงต้อมอยู่ยิงต้อมอยู่
ไปบุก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 
ไอ้เหี้ยตามแล้วเนี่ยทำไมเป็นวะ ไอ้สัตว์วิ่งหมอสั้น แต่เราวิ่งรอบหน้า
โอ้ ย
มิโกะมิโกะเนียนซ้ายอยู่นะ
ปั๊มเลือดไม่ทันเหรอ เมื่อกี้
เอามาที่ต้อมมา
เฮ็ดเย็นไม่แดง เฮ็ดเย็นไม่แดงถล่มต่อไหม
ถล่มต่อดิ
ถล่มต่อถล่มต่อ
อืม
โอ้ยโดนขาวสะอาด
มามาต้อมมา
อีคิววิ่งเข้าบ้าน สหายไม่มีนะทีระวังด้วยนะ
เอ็ดเย็นยังไม่แดงนะมันโดนกูทุบไปก่อนเมื่อกี้
มา
ไอ้เหี้ยไอ้แดงหมด <coughs> หมอ
โอ้ยสะท้อน
หมอขวาสาม หมอขวาสามตัวครับคุณหยอ
วันนี้ผมไม่ได้เข้าบ้านนะดิครับ
เดี๋ยวเคลียร์บ้านให้ครับมีกระบี่อยู่ตัวหนึ่ง
เอ็ดเย็นติดพิษเหรอ
หยอเกินหมอขึ้นมา
สวย
แตกแล้ว มีพิษทิ้งไว้เลยเนี่ย มันเรียกกู เอาเอาแดง
หวยพูดเหมือนมันแก้ไม่ได้อะ เรียกเหี้ยอะไรมึงต้องเดินตามกูดิ
วอแดงอยู่ไงพี่ชาย มันมันมันแดงช้าวันเนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวปลาต้องโกกูมันช้าเดี๋ยววันเนี้ย ยังไม่เห็นหัวแม่งเลยไม่รู้แม่งไปไหน
มาแล้วนี่ไงกูมาแล้วนี่ไง
บ้าอือหวยเอ้ย
ยิงทะลุอกมันไม่เล่นหมอเลย มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยชนไหม
แป๊บนึงตาย
กูวงไอ้เหี้ย
พลาดเลยสัตว์
ยิงชายเย็นอยู่นะ
ยิงแม่งตายก่อน
ชายเย็นแตก
ยังไป
บวกไปหามา
ไอเนี่ยตามหลังอยู่
อีคิววิ่งเข้าบ้าน
ต้มนัดเดียวต้มนัดเดียวว่าไง
แตก
เออเบียริกุ
ต้อมแตก
แน่นี่แน่ เอาให้เรียบเอาให้เรียบไอ้เหี้ยนี่ก็ส่งลูกดอกจัง ขอบคุณมาก
โอ้ยโดนสวน
ออกออกดี damage เออออกดี damage เออ เคาะไอสัตว์เคาะจัง
ในบ้านเยอะ ในบ้านเยอะ
บ้านมันหรือบ้านเรา
บ้านเรา
เพราะบ้านมันเราก็เยอะ
เฮ้ยทีมันมีตัวเนียนอยู่วะเฮ้ยเฮ้ยไอเอ็ดเย็นมันต้องมาไอ้นี่อีกแน่เลยวะ เฮ้ยกูช่วยเพื่อน โอ้ยเฮียไม่ทัน อย่าอย่าอย่าอยู่
โอ้ยสะท้อน
แล้วเราหมดยัง
ยังยังยัง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วพวก เอ็ม เค เคลียร์แล้ว
ขวานหลังมีฮารินไก่อยู่
ไปตามมาอยู่ทีเข้าไปเลย เฮ้ยไอชาเขียวไปนึงกูขอเลี้ยวก่อนมันเขี้ยวอ่ะ กูมันเขี้ยวมึงอ่ะกูมัน มันเขี้ยวเป็นการส่วนตัว
หยอขอหมอหน่อยดิ
ตายดู ไปไปไปแอน
ไปเป็นทัพ
ที่อยู่มาดู
ไปเป็นทัพเลยเนี่ย
อะไรนะ
กูรอมึงที่บ้านแล้วกันเกิดแล้วบอก
โอเคโอเค กูเป็นต้องเจอต้อมระหว่างทางเดี๋ยวกูส่งให้มันสักนัดนึงก่อน มานี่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 เรียบร้อยละ
กูรู้มึง บ้านเราไอ้เหี้ย
ควบคุมพฤติกรรมกูอีกนะกูเป็นเด็กดีไม่ต้องควบคุม
โดนสะท้อน
เชื่อดีเลยจัด
ถ้าอยู่ติดพิษอยู่นะตรง ปั้นฟ้า
เนี่ยอยู่ไหน
โอ้โวยเอ้ยเล่นไม่สนุกไอ้เหี้ย
กูตายกูตายกูตาย
เกิดป้าเกิดป้า
ไปที
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
กูจะไปฆ่าชาเขียวก่อนเดี๋ยวกูเข้าบ้านมันแบบ
อยู่เข้าบ้าน
คิวเกิดไวอย่างวะ
ชาเขียวชาเขียว ชาเขียวมานี่ชาต้อม ชาต้อมชาต้อมไปไหนวิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งเหรอกูไล่วิ่งกูไล่กูไล่ ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้อมบอกว่านี่นี่อะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์มันวิ่งไล่หมัดไม่หยุดเลย
<laughs>
วันเกิดบ้าน
หนึ่งคลิกสองคลิกเฮ้ยต้อมมันเซ็ตหลบแน่เลยว่ะมันหลบดีมากเลย
ใช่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 เห็นเห็นรับเกาะหลบอยู่
เฮ้ยยิงทะลุอกนี่เอาเรื่องอยู่นะ
อยากเจอกับเธอแล้วได้ทักได้ทายเมื่อก่อนเราคุยกัน
โอ้โหกูไม่เข้าแน่นอนในเฮียวงนี้ อ้าวไอ้หมีไอ้หมีมานี่ ดวลมีดกันแบงมา
ก็ทำได้เพียงส่งความคิดถึงลอยไปอยู่ในอากาศถ้ามันไปถึงให้เธอลองมองหน้าตา
เออเนี่ยคนเยอะอย่างเงี้ยสนุกนะ
ทำไมกูยืนนิ่งวะ
อืม
คนเยอะอย่างเงี้ยสนุกเลยแหละ
มาตั้งนานฉันเลยไม่อยากรีรอแต่กลัวมันจะเจอไม่ใช่แค่วิดีโอคอลฉันกับเธอห่างกันตั้งไกลมันคงได้เจอบนหน้าจอคุยโทรศัพท์จบแล้วเธอก็หลับใส่
นาทีสุดท้ายครับ
ไม่หนุกเลย
ตื่นมาก็ทักคิดถึงนักคุยกันพักใหญ่มีเรื่องตลอดอ่ะถ้าเจอจะกอดปะ
มีแต่คนวิ่งไปตีหมอกัน
โอ้ยในบ้านเยอะโดนสะท้อน
ร้องไห้ละค่ะ
วอลด้วยไอ้เหี้ย
ได้เพียงมองฟ้าแล้วภาวนา
ตีหมอกันใช่ไหมตีด้วยคน
ให้สมหวังกับสิ่งที่พยายามดวงจันทร์วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ต้องคุมกูไม่ต้องควบคุมพฤติกรรมกู
เธอลองดูไหม ลองหลับตาคิดเรื่องเก่าๆย้อนคิดความหลังทั้งสีเทาๆฉันพลัำเพลอในตอนที่เมาแค่
โอ้ยโดนสะท้อนสองตัวก่อนจบแม่งเลย
มันไว้
นั้น เอง